สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้น้ำท่วมทุ่งแล้วเนาะดูค่ะดู เราจะพาทุกคนไปดูตรงที่เคยถ่ายคลิปเนาะ เดินไปดูนะคะ ตรงนั้นมันจะเป็นสะพาน ตรงนั้นจะเป็นสะพานนะคะ แล้วเราจะไปดูกันว่าน้ำมันขึ้นเยอะขนาดไหนเนาะ ฝนตกเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย น้ำมันไหลมารวมกันดูค่ะ ตอนนี้มันท่วมเอ่อตรงสวนผลไม้แล้วนะทุกคน อันนี้คือคลิปที่แล้วที่เคยมาถ่ายต้นสาเกเนาะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูดูค่ะ ดู น้ำมาจากไหนนักหนาไม่รู้เนี่ย น่าจะตกหนักที่อื่นด้วยเนาะ ก็เลยไหลมารวมกันตรงนี้ ดูน่ากลัวมากๆดู คลองนี้มันก็ลึกอยู่นะคะ ทุกคนดูสิ ดูน้ำวนตรงนี้ ดู ชุบ เราจะซูมให้เพื่อนๆดูตรงนู้นดูน้ำวนแบบ นะ เราจะดูคลองน้ำตรงนู้นว่ามันมาจากตรงไหนบ้าง นู่น ท่วมสวนผลไม้ไปแล้วนะคะนน ท่วมไปแล้ว ตรงนี้เป็นน้ำวน โอ้โห น้ำมาแรงมากๆเลย อันนี้คือต้นสาเกที่เรามาถ่ายรอบที่แล้วเนาะ นู่นมันท่วมมาจนถึง ขึ้นไปตรงโน้นแล้วนะคะน้ำโอ้โห ตกแค่ไม่เท่าไหร่เองเนาะ อืม เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้กัน ฝั่งนี้กัน ตรงนี้เขาปิดถนนนะคะช่วงนี้เขาทำถนนเนาะ เนี่ยทุกคนดู น่ากลัวมากๆเลยเนาะไหลไปตรงนู้น นั่นค่ะทุกคนตอนนี้เขาทำถนนใหม่เนี่ยค่ะ ที่เล่าให้ฟังนี่แหละ เละเทะมากๆเลยนะคะนู่น ไปฝั่งนู้นทุกคนดู ท่อระบายน้ำก็โผล่ขึ้นมา ไปมาก็ลำบากนะคะทุกคน